ภูวดลนั่งทอดสายตาออกไปนอกหน้าต่างร้านกาแฟเล็กๆที่เขาและมินตราเปิดร่วมกันมาได้ปีเศษลมเย็นๆของช่วงค่ำพัดผ่านใบไม้เบาๆเสียงเครื่องบดกาแฟเสียงพูดคุยของลูกค้าเล็กน้อยและกลิ่นกาแฟหอมกรุ่นเป็นสิ่งที่เขารักมากกว่าทุกสิ่งในชีวิตตอนนี้ ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นคนที่ใครๆก็หวาดกลัวชายผู้คุมอาณาจักรมืดของแก๊งมาเฟียชื่อดังในเมืองนี้นามว่าภูวดลหินเหล็กมือขวาของหัวหน้าใหญ่ที่มีอำนาจและความน่ากลัวเกินกว่าคนธรรมดาจะเข้าใจ แต่วันนี้เขาไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว ทุกครั้งที่คิดถึงอดีตภูวดลมักรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่นความโหดร้ายความรุนแรงและความสูญเสียที่เขาเคยก่อให้เกิดแผลลึกในจิตใจแต่สิ่งที่หนักหนากว่าคือความรู้สึกผิดที่มีต่อมินตราหญิงสาวผู้เป็นแสงสว่างที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเขาให้กลายเป็นคนใหม่ ภูวดลเรียกกาแฟลาเต้มาให้ฉันหน่อยสิมินตราเรียกเขาด้วยรอยยิ้มสดใสเธอสวมชุดธรรมดาแต่ดูอบอุ่นในแบบที่ทำให้ภูวดลใจละลายทุกครั้ง ได้เลยครับคุณมินตราเขายิ้มตอบแล้วเดินไปทำกาแฟด้วยความตั้งใจ ภูวดลรู้ดีว่าทุกวันที่ผ่านไปเขากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนทุกก้าวที่ก้าวออกจากโลกอันตรายของมาเฟียคือก้าวที่เขาต้องเผชิญกับความสงสัยของคนรอบข้างและความทรงจำที่ไล่ตามเขาเหมือนเงา เขายังจำวันนั้นได้ดีวันที่เขาตัดสินใจบอกลาแก๊งมาเฟียอย่างเด็ดขาดไม่ใช่เรื่องง่ายเลยการจะลุกขึ้นมาทำชีวิตใหม่ในโลกที่ไม่รู้จักเขาแทบไม่มีใครเหลือให้ไว้ใจ แต่มินตราเธอเป็นเหมือนบ้านหลังสุดท้ายของเขาบ้านที่ไม่มีเสียงปืนไม่มีการหักหลังไม่มีความรุนแรง ในร้านกาแฟแห่งนี้ภูวดลได้เห็นชีวิตที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนชีวิตที่สงบสุขและเต็มไปด้วยความรัก ภูวดลบางทีเราก็ต้องยอมปล่อยวางอดีตนะมินตราบอกเขาเบาๆขณะที่นั่งจิบกาแฟลาเต้ที่เขาทำให้ ใช่แต่บางครั้งอดีตมันก็เหมือนเงาที่ตามติดเราไปทุกที่ภูวดลตอบพร้อมกับมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างครุ่นคิด คืนหนึ่งที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความหวังแต่อีกด้านหนึ่งในใจของเขาก็รู้ดีว่าความสงบสุขที่เขากำลังสร้างอาจจะถูกทดสอบในวันข้างหน้า แต่ในตอนนี้ เขาจะเก็บความสุขนี้ไว้ในอกอย่างดีที่สุดเพราะมินตราคือเหตุผลที่ทำให้เขากล้าเลือกชีวิตใหม่ในวันนี้คืนวันนั้นภูวดลและมินตราเดินจับมือกันไปยังร้านเหล้าเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลจากร้านกาแฟของพวกเขาบรรยากาศในคืนวันศุกร์มีชีวิตชีวาไปด้วยเสียงหัวเราะและดนตรีเบาๆที่เปิดคลอเบาๆจากเครื่องเสียง มินตรายิ้มกว้างเมื่อได้ยินเสียงเพลงโปรดที่ภูวดลตั้งใจเลือกมาให้เธอฟังทั้งสองคนดูเหมือนคู่รักธรรมดาคู่หนึ่งที่อยากปล่อยใจไปกับค่ำคืนนี้ แต่ความสงบสุขที่สร้างมานั้นกำลังถูกคุกคามโดยเงามืดที่ใกล้เข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัว กลุ่มชายฉกรรจ์แต่งตัวอย่างอันธพาลกำลังนั่งดื่ม อยู่มุมหนึ่งของร้านดูเหมือนพวกเขาจะติดเหล้าจนเมาและมีท่าทีหงุดหงิด เสียงหัวเราะรุนแรงและเสียงทุบโต๊ะทำให้บรรยากาศเงียบสงบในร้านเหล้าถูกทำลาย ไอ้พวกนี้มาอีกแล้วมินตราพึมพำด้วยความไม่สบายใจ ภูวดลก็รู้สึกได้ถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่เขาเลือกที่จะนิ่งสงบหวังว่าคืนนี้จะไม่มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น อย่ากังวลไปเลยมินตราคืนนี้เรามาเพื่อพักผ่อนเขากุมมือเธอแน่นอย่างปลอบใจ แต่พวกอันธพาลกลับเดินตรงมาหาพวกเขาอย่างไม่เกรงกลัว เฮ้ย นี่มันใครวะ หัวหน้าแก๊งอันธพาลพูดเสียงดัง พร้อมกับทุบโต๊ะอย่างแรงจนแก้วสั่นสะเทือน ดูเหมือนพวกนายจะมานั่งทำตัวนิ่มๆอย่างนี้ ไม่ใช่พวกที่พวกเรารู้จักเลยนะ คนหนึ่งในกลุ่มลอบมองมินตราอย่างไม่เหมาะสม ภูวดลพยายามกลั้นความโมโหไว้ในรู้ดีว่าอดีตของเขาสามารถดึงเขากลับไปสู่ความรุนแรงได้ง่ายแค่ไหน เฮ้ย ผมไม่อยากมีเรื่องนะคืนนี้ปล่อยให้มันสงบเถิด ภูวดลพูดด้วยเสียงเรียบแต่แฝงความแข็งแกร่ง แต่เมื่อแก๊งอันธพาลเห็นเขาไม่ตอบโต้พวกมันกลับยิ่งย่ามใจ และเริ่มลวนลามมินตรา ปล่อยมือฉันนะมินตราตะโกนด้วยความหวาดกลัว ความอดทนของภูวดลถึงขีดสุดเมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา เขาหยิบแก้วเหล้าในมือขวาแล้วลุกขึ้นยืนด้วยความสง่างามและเยือกเย็นในสายตาคนอื่น พอได้แล้วเสียงทุ้มต่ำแต่แน่วแน่ของเขาดังขึ้นในร้าน ความเงียบเข้าปกคลุมชั่วครู่ทุกคนหันมามองเขาราวกับรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายใน ถ้าอยากลองก็เชิญเลย ภูวดลพูดเพียงเท่านั้นก่อนจะลุกขึ้นต่อสู้ทันที ภายในเวลาไม่ถึง1 นาทีทุกคนในร้านเหล้าต่างช็อกกับความรวดเร็ว และความเด็ดขาดของภูวดล พวกอันธพาลถูกจัดการจนไม่มีโอกาสลุกขึ้นสู้ มินตรายืนมองด้วยความตกใจและโล่งใจในเวลาเดียวกัน ภูวดลคุณยังคงเป็นเขาคนนั้นอยู่ เธอกระซิบเบาๆพร้อมน้ำตาคลอเบ้า แต่ภูวดลกลับรู้สึกหนักใจลึกๆว่าความสงบสุขที่เขาเพิ่งสร้างขึ้นอาจไม่มั่นคงอีกต่อไปหลังจากเสียงตะโกนและการต่อสู้ปะทุขึ้นในร้านเหล้าบรรยากาศที่เคยคึกคักกลับกลายเป็นความเงียบงันผิดปกติ ภูวดลยืนสงบนิ่งท่ามกลางร่างของพวกอันธพาลที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นใบหน้าเขาไม่แสดงความดีใจหรือพึงพอใจใดๆเพียงแค่ความเย็นเยียบและความหนักอึ้งในใจที่แสดงออกผ่านแววตา มินตรารีบเดินเข้ามาหาเขาดวงตาเต็มไปด้วยความกังวล ภูวดลคุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม เธอถามเสียงสั่น เขาส่ายหน้าเล็กน้อย ฉันโอเคมินตราแต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันอยากให้เกิดขึ้น ผมพยายามข่มใจไม่อยากกลับไปในโลกนั้นอีกแต่บางครั้งมันก็เหมือนความสงบถูกท้าทายโดยความโหดร้ายที่ไม่อาจเลี่ยงได้ ภูวดลนึกย้อนถึงอดีตอันมืดมนของเขา วันที่เขาต้องกุมอำนาจด้วยความรุนแรงและความกลัววันที่เพื่อนพ้องถูกหักหลังและถูกฆ่าวันที่เขาเกือบสูญเสียตัวตน ผมไม่อยากเป็นภูวดลหินเหล็กอีกแล้วแต่ถ้าต้องปกป้องคนที่ผมรักผมก็จะทำแม้จะต้องลุกขึ้นสู้ในเวลาเพียงเสี้ยววินาที เขากล่าวเสียงต่ำแต่มั่นคง มินตราเดินเข้าไปกอดเขาอย่างแนบแน่นคุณไม่ต้องสู้คนเดียวฉันจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ความสัมพันธ์ของทั้งสองแน่นแฟ้นขึ้นท่ามกลางความมืดมิดที่ปกคลุมใจภูวดล ฉากต่อสู้ที่เกิดขึ้นรวดเร็วและเฉียบขาดภูวดลใช้เทคนิคที่แม่นยำและพลังที่สะสมมาอย่างยาวนานไม่ปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามได้ตั้งตัว ในเสี้ยววินาทีนั้นความเงียบสงัดและความลึกซึ้งในจิตใจของเขาถูกถ่ายทอดออกมาอย่างชัดเจน เขาไม่ได้ต่อสู้เพราะความโกรธแต่เพราะต้องการปกป้องและรักษาสิ่งที่รักรุ่งเช้าวันใหม่ แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านผ้าม่านบางๆในห้องนอนเล็กๆของภูวดลและมินตรา ภูวดลนั่งอยู่ที่ปลายเตียงมือทั้งสองกำแน่นราวกับพยายามบีบความเจ็บปวดในใจให้หายไป อดีตมันเหมือนเงาที่ไม่เคยจางหายไปจากชีวิตเขา หลายปีที่แล้วเขาเคยอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความโหดร้าย และความรุนแรงรอยแผลที่ตัวเอง และคนรอบข้างได้รับกลายเป็นบทเรียนที่ยากจะลืมเลือน ภูวดล มินตราเข้ามานั่งข้างๆเธอวางมือบนไหล่เขาอย่างเบาๆเพื่อบอกว่าเธออยู่ตรงนี้เสมอ ผมยังกลัวกลัวว่าความสงบนี้จะถูกพรากไปอีก เสียงเขาเต็มไปด้วยความอ่อนแอที่แทบไม่เคยแสดงให้ใครเห็น อดีตของเราไม่สามารถลบเลือนได้หรอก แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันกำหนดชีวิตเราหรือเราจะกำหนดชีวิตของตัวเอง มินตราพูดด้วยเสียงมั่นใจและอบอุ่น ภูวดลเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าอย่างเข้าใจ ผมต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองและอดีตเพื่อจะได้ไม่กลายเป็นทาสของมัน เขากล่าวเสียงต่ำ ในใจของเขาเกิดความหวังใหม่ความหวังที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และสงบสุขแม้ว่าจะต้องเผชิญกับความท้าทาย และอุปสรรคก็ตามคืนหนึ่ง ที่เงียบสงัดภูวดลนั่งอยู่หน้าบ้าน หลังเล็กๆ พร้อมมินตรามือของเขากำลังถูมือเธอเบาๆเพื่อปลอบประโลมใจที่ยังสั่นไหว เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นกระทันหันทำลายความเงียบงัน ภูวดลรับสายหน่อย มินตรากระซิบเบาๆด้วยความหวั่นไหว ภูวดลหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเบอร์ที่ไม่คุ้นเคยก่อนจะกดรับ เสียงชายคนหนึ่งที่มีน้ำเสียงแหบพร่าและหนักแน่นดังผ่านโทรศัพท์ นี่ คุณภูวดลเองใช่ไหม ผมมีเรื่องสำคัญที่จะพูดกับคุณเกี่ยวกับอดีตของคุณ ภูวดลรู้ทันทีว่าเสียงนี้คือเสียงจากโลกเก่าที่เขาพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอด ผมไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นอีกแล้ว เขาพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่แฝงความหนักแน่น แต่บางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นและคุณไม่สามารถหลบหนีได้อีก ชายคนนั้นกล่าวอย่างจริงจัง ภูวดลวางสายพร้อมกับรู้สึกว่าหัวใจถูกบีบอย่างแรงความสงบที่เขาสร้างขึ้น เริ่มสั่นคลอนอย่างรุนแรง ภูวดลคุณโอเคไหม มินตราถามด้วยความเป็นห่วง มันเริ่มอีกครั้งแล้วมินตราผมรู้ว่าอดีตของผมไม่ยอมปล่อยให้ผมไปง่ายๆ แต่ครั้งนี้ภูวดลรู้ว่าตัวเองไม่ใช่คนเดิม ที่เคยยอมแพ้เขามีพลัง และความรักที่แท้จริงจากมินตราเป็นเกราะป้องกันใจ ถ้าฉันจะต้องสู้ฉันจะสู้เพื่อชีวิตใหม่ที่เราสร้างขึ้นด้วยกัน เขากล่าวอย่างมุ่งมั่นรุ่งสางของวันที่มีหมอกจางคลุ้งภูวดลยืนอยู่บนระเบียงบ้านมองออกไปไกลๆด้วยสายตาที่หนักแน่นและสงบ เสียงโทรศัพท์เมื่อวานคืนยังคงก้องอยู่ในหัวใจแต่ครั้งนี้เขาไม่ได้รู้สึกกลัวอีกต่อไป อดีตอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแต่ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง เขากระซิบกับตัวเอง มินตราก้าวออกมาจากห้องพร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวัง พร้อมที่จะก้าวต่อไปด้วยกันใหม่ ภูวดลหันไปมองเธอแล้วตอบด้วยความมั่นใจ ใช่ครั้งนี้ผมจะไม่ให้ใครหรืออะไรมากำหนดชีวิตของผมอีก ในไม่ช้าชายจากอดีตผู้เคยยิ่งใหญ่ในโลกอันโหดร้ายเดินออกไปเผชิญหน้ากับความจริงที่รออยู่ข้างหน้า แต่คราวนี้เขาไม่ได้เดินคนเดียว ภูวดลและมินตราเดินออกไปจากบ้านพร้อมกันดวงตาของภูวดลเปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่นและความรักที่ลึกซึ้ง เรื่องราวของเขาไม่ได้จบลงด้วยความรุนแรงแต่จบลงด้วยบทเรียนของชีวิตความสงบ และการเลือกทางเดินใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหวัง